เอาหมูสับไปเลย มันจะเป็นเนื้อแดงพี่น้องแล้วเนื้อแดงกับเนื้อสามชั้น สับซะกันพี่น้อง เอาแบบเคี่ยนมั้งพี่น้อง เพิ่มสีจังหน่อยพี่น้อง ซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำปลา โอ้ เอาสักก่อนพี่น้อง แล้วก็ ของดี แบบเค้นๆนะพี่น้อง ก็น้ำตาลพี่น้อง ตาลน้อย โอ้มีเบิดได้พี่น้อง น้ำมันหอยพี่น้อง เราใช้ไฟเต้าคืนพี่น้องมันเหรอ มันละแบบบ่บ่บ่แห้งนะพี่น้องแต่ว่าแบบ มันก็บ่ไหม้หม้อพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปไปพี่น้อง เราจะเฮ็ดกะเพราถาดพี่น้อง ซอยใส่จักหน่อยพี่น้อง แล้วมีใบมะกรูด ใส่ไปนำมันเนาะปิดท้ายรายการนะพี่น้อง อืม เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย น้องหอมดีนะพี่น้อง ในการในการพี่น้องมาเลย พี่น้อง เจียวเลยพี่น้องขวนตุดๆเลยพี่น้อง สุดยอดเลย สวัสดีครับผม คลิปนี้กะเปลี่ยนเมนูไปน้อง ได้ผัดกะเพรา จานใหญ่พี่น้องคลิปนี้ จานใหญ่เลยพี่น้อง กะเพรา หมูพี่น้องหมูสับ สับมุนๆแล้วก็มาเซอร์ อย่างสามสันอีกพี่น้อง สับซะกันอีกพี่น้อง แซ่บ อืม แล้วก็มี ข้าวบ่ได้เลยพี่น้อง น้ำปลาร้าบีบบังนาวซะจักหน่อยพี่น้อง ช้อนกลาง โอ้ยเนี่ยพี่น้อง ยาก พี่น้อง บีบบังนาวสักหน่อยพี่น้อง พี่น้อง ที่เด็ดที่เด็ดพี่น้องที่เด็ดน้ำปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาบ่ใส่พี่น้อง แต่ว่าถาดเยอะจานเยอะอยู่พี่น้อง พี่น้อง สดๆร้อนๆเลยพี่น้องเข้าเฮาก็ นึ่งแซลมอนแบบโบราณพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ อือหือ หอมมะกะเพรา มะกะเพราเนี่ย มีอยู่สองอันลุ้นเนาะพี่น้องเซอร์เนี่ย เพราะว่าอยู่สวนมีอยู่สองลุ้น มีใบกะเพรา โบราณแล้วก็กะเพรารุ่นมือนะพี่น้อง ใบกะเพราโบราณมันจะเป็น เบอร์ได้น้อยพี่น้องคนหลายๆพี่น้อง แต่ว่าในกินนี่ แห้งพี่น้อง กินแห้ง บ้านใบกะเพรารุ่นมือมา กินกับต่างกันอีกพี่น้อง กินบ่แห้ง มันเป็นอีกกินแบบแบบหนึ่งนะพี่น้อง กินแบบความแรงก็ต่างกันต่างกันนะพี่น้องแบบ แบบเบอร์กะเพรารุ่นเมื่อต้องใส่หลายกว่าเก่านะพี่น้อง แต่ว่าเบอร์กะเพรารุ่นนั่นเก่านะ ใส่น้อยๆก็หอมพี่น้อง บ้าน้อง อือหือ น้ำมาแดกให้น้อง ที่เด็ด ที่เด็ดคือน้ำปลาแดกพี่น้อง ปลาแดก คำเงียบเลยเนาะ อืมเว้าเรื่องนี่จังน้อยนะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องข้าวจังน้อยนะพี่น้องเนาะข้าวอัน โด่งดังเนาะดังๆ ข้าวแบบว่าจับผู้ร้ายบ่ได้เรือนะพี่น้อง ข้าวน้องชมพู่พี่น้อง อืมดังขนาดเลยพี่น้อง ยังหาผู้ร้ายบ่ได้อยู่พี่น้องเนาะ ห้าสิบจะเข้าสี่สิบมือละ ห้าสิบก็มือเข้าห้าสิบแล้วพี่น้อง นักข่าวถึงนักข่าวถึงตำรวจโอ้ย จีสอบอย่างสนั่นหวั่นไหวอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่า ก็สงสัยอยู่พี่น้อง อันนี้สันนิษฐานผู้เดียวนะพี่น้องนะ สงสัยมาด้วยแล้ว แบบว่า ตอนที่เลี้ยงเนี่ย เป็นหยังพ่อแม่ยังบ่ขึ้นไปอั่น ไปหาลูกนำนะพี่น้องนั่นเนาะสงสัย สงสัยส่วนตัวพี่น้อง เป็นหยังยังเตรียมมันหยัง อุปกรณ์เสื้อผ้า ไปให้ผู้อื่นไปให้ คือผู้เป็นผู้พอนะคือบ่ขึ้นไปพี่น้องนั่นน่ะสงสัยอย่างเดียวนะพี่น้อง สงสัยมาที่แรกแล้วพี่น้อง ธรรมดาคนเป็นพ่อเป็นเมียสิสิให้ผู้อื่นไปไปอย่างอย่างพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ สงสัยกันบ่ สงสัยแต่ว่า ขนเสื้อผ้าห้างกระเป๋า ไปให้ผู้อื่นนั่นขึ้นไปหาน่ะ เอาให้ลุงเจ้าของขึ้นไป นี่นี่นะสงสัยเขาสงสัยนี่นะเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้านมเนย นี่นะ เป็นหนังคนพ่อแม่ยังหูว่า อันยัง อันผู้อัน ผู้ลูกใต้เนี่ยบ่ได้ใส่เสื้อผ้านะพี่น้องนี่แหละคือนี่แหละ นี่แหละ สงสัยผู้เดียวได้พี่น้องเนี่ย แปลกเนาะพี่น้องเนาะข้าวก็ได้ ธรรมดาคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องขึ้นไปห้าได้พี่น้อง จัด บ่ได้จัดเตรียมของให้ผู้นั้นผู้นี้ไปได้พี่น้อง นั่นแหละสงสัยข้อนี้นะพี่น้อง เอาเบิ่งมานี่นะพี่น้องเนาะ เบิ่งข้าวนำข้าวนำกันไปนี่แหละ บ่เคยเว้าพื้น ข้าวผู้ใดก็คือได้เว้าพื้นข้าวหั่น นี่แหละพี่น้องมันโดนไล่พี่น้อง มันเห็นอยู่หน้าจอโทรศัพท์นะพี่น้อง เห็นอยู่หน้าจอครับเนี่ยเห็นอยู่โทรทัศน์เนี่ย มันเห็นคู่มือน่ะ ธรรมดาก็บ่เป็นคนมักเบิ่งข้าวบันเดอร์ดอกพี่น้อง มันแปลกนี่แหละพี่น้อง มันสงสัยนี่นะพี่น้องเอ้ย สงสัยผมอยู่ เป็นหยังเนาะพี่น้อง คนเป็นพ่อเป็นแม่ยังบ่ขึ้นไปเองทางผู้อื่นเฮาลุงเฮาป้ายังขึ้นไปหา แล้วก็เตรียมกระเป๋าเนี่ยสงสัยข้อนี้นะพี่น้อง สงสัยข้อนี้ กะเพราเขาก็คักพี่น้อง ลองเห็นเบิ่งเด้อพี่น้อง ซับหมูสามชั้นใส่น้ำแล้วก็ซับเนื้อแดงใส่น้ำ ปนกันพี่น้องมันจะได้ความมันเลย อื้อหือ โอ้ยังหลายพี่น้อง แปลว่านี่ ไปกินกับอันจานเยอะซ้ำนี่นะบ่ บ่เบิดน้องผู้เดียวนะ เพราะว่าเคยกินแต่ข้าวเหนียวแล้วเนาะ อือหือ บ้า กะเพราจานยักษ์ จานใหญ่ยักษ์ อือหือ อือหือ เบิดบ่น้อยพี่น้อง นี่เป็นตึงท้องแม่เนาะ อืม อืมพริก เผาถาดยักษ์ แต่ลูกโดดเลยพี่น้อง อือหือ อืม มีแต่ลม ไม่มีฝนเนาะ ส่วนพิมพ์สวง โลกแห่งนี้เปลี่ยนไปคู่มือ อื้อหือ คลิปนี้ก็กินบ่เบิดพี่น้องหลายหลายอีหลี สำหรับคลิปนี้ก็ จบเรื่องราวกินไว้ที่กับเว้าเรื่อง ข่าวสารบ้านเมืองกะ พี่น้องมีสำเนียงเรื่องบอกก็ได้พี่น้องเราเรื่องข้าวข่าวเนี่ย ฝนก็บ่ตกเว้าเรื่องฝนนำ แต่ว่าความแซ่บมันคือเก่าเนาะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม